ใกล้จะถึงหน้าหนาวเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ เรามาถักหมวกไปถวายพระกันนะคะสำหรับแบบที่2นี้ถักง่าย เอาใจคนเพิ่งเริ่มหัดถักโครเชต์ใหม่ๆ ทำไม่ยากค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มี ไหมพรม3พายหรือไหมพรมเส้นใหญ่3กลุ่ม โครเชต์เบอร์ 5/6 เราจะใช้เบอร์ 5 ถักนะคะ ชุดทำปอมปอม1ชุด กรรไกรขีบด้าย ขั้นตอนในการถักนะคะ เราจะถักโซ่ 6 นะคะ 1 2 3 4 5 6 จากนั้นโซ่ 2 1 2 แล้วถักพอคอ บน 6 หลักนะคะ 1 2 3 4 5 6 มันก็จะมี 6 แล้วก็รวมโซ่ขึ้น 2 เป็น 7 นะคะ แถวที่ 2 โซ่ขึ้น 2 เราจะขึ้น 2 โซ่ขึ้น 2 ตลอดนะคะ โซ่ 2 พลิกกลับ แล้วถักพอคอริ้วหลัก โดยการควักเส้นเดียวนะคะ คือ เส้นด้านหลังนี้นะคะ ก็ถักปกติ 1 2 3 4 5 6 พอจบแถวก็โซ่ขึ้น 2 แถวที่ 3 เราก็ทำเหมือนแถวที่ 2 นะคะ ก็ถักพลิกกลับไปกลับมา เราจะถักไปทั้งหมด 44 แถวนะคะ หลังจากที่เราถักได้ 44 แถวแล้วนะคะ เราจะถักสองข้างให้ติดกันนะคะ วิธีถักเราถักรอหอให้มันติดกันนะคะ แบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งเราก็จะควักเอาเส้นเดียวนะคะ ให้ครบทุกหลักเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะพลิกกลับเอาด้านในออกนะคะ แล้วเราจะถักคอทอรอบวงนี้นะคะ ให้ถักคอทอ ให้ได้90หลักนะคะ พอเราถักมาจนสุดแถวแล้วนะคะเราก็มาถัก ติดกับหลักแรกนะคะ ต่อไปเราก็จะถักลายนะคะ โดยขึ้นโซ่3แล้วถักพอ1คอไป4หลักนะคะ1 2 3 4รวมกับโซ่ขึ้น3เป็นหลักแรก เป็น5นะคะ จากนั้นเราก็ถักพอ1คอโดยเว้นไว้2หลักนะคะ1 2ลงตรงหลักที่3 1แล้วมีโซ่1แล้วลง ไปในหลักเดิม อีก1ครั้งนะคะ แล้วก็มีโซ่1แล้วก็ ถักไปอีก1ครั้ง มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถักลงไปพอ1คอ3ครั้งลงไปในหลักเดียวกันตรงระหว่าง หลักนี่จะมีโซ่1นะคะ แต่ตรงริมนี้ไม่มีนะคะ ต่อไปเราก็เว้น2หลัก1 2ลงในหลัก ที่3นี้นะคะ ถักพอ1คอไปอีก5หลัก 2 3 4 5แล้วก็ทำเหมือนตรงนี้นะคะ เว้นไว้2หลัก1 2ลงในหลักที่3แล้วก็มีโซ่1แล้วก็ถัก ไปอีก1ครั้ง แล้วก็มีโซ่1ถักไปอีก1ครั้งเป็น3แล้วเว้นไว้2หลัก1 2พอ1คอต่อไปอีก5หลัก เราก็ทำแบบนี้ให้จน ครบรอบนะคะ มันก็จะสลับกันแบบนี้นะคะ3 5 3 5จนครบรอบนะคะ พอเราถักมาจนครบรอบนะคะเราก็เอามา ถักติดกับหลักแรกนะคะ แถวที่2ก็ ขึ้นโซ่3นะคะ แล้วถักพอ1คอไป4หลัก แล้วเราจะถักพอ1คอ ลงไปในช่องระหว่างโซ่นี้นะคะ1ครั้ง แล้วก็มีโซ่1แล้วก็ควักตรงหลักตรงกลางนี่เราจะควักด้านหน้าแบบนี้นะคะ ทิ่มเข็มลงแล้วก็ควักลอดแบบนี้ ดึง แล้วก็มีโซ่1ถักเหมือนแถวที่1นะคะเพียงแต่เราจะ ตรงกลางเราจะควักลอดแล้วก็เราจะลงตรงระหว่างโซ่นะคะ อันนี้ก็ ถักแบบนี้ แล้วก็ ตรงพอ1คอ5หลักเราก็จะถัก ตำแหน่งเดียวกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ถักแบบนี้ ให้จนครบรอบนะคะ ตั้งแต่แถวที่3ไปนะคะเราก็จะถัก เหมือนแถวที่2นะคะ เราจะถักขึ้นมาทั้งหมด12แถวนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 พอแถวที่12เราก็เอามาจบกับ หลักแรกนะคะ จากนั้นเราจะถักเลื่อนห่วงไป6หลักนะคะ 1 2 3 4 5 6 ให้มาอยู่ตรงกึ่งกลาง 3 แฉกนี้นะคะ จากนั้นเราจะจับจีบหมวกให้มันเข้าหากันนะคะ โดยถักคอทอ ตรงบริเวณ กึ่งกลางของ3คอ1คอ3หลักนี้นะคะ 1 2 3 เราจะมาคอทอตรงหลักนี้นะคะ 1 คือรวบ จอมหมวกให้มันติดกันนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็สุดท้ายเราก็เอามาจบกับ หลักแรกที่เรา ถักเมื่อกี้นะคะ คอทอ แล้วก็ดึงรูดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ล็อก จอมหมวกมันก็จะ ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ รูมันก็จะเริ่มปิด จากนั้นเราก็ทำปอมๆนะคะ ทำปอมๆมาติดตรงจอมหมวกนะคะ หลังจากที่เราติดปอมๆเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ หมวกถักโครเชต์ถวายพระ แบบที่2 หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ดูด้วยนะคะ 1 แชร์ของเพื่อนๆคือกำลังใจที่สำคัญที่สุดที่ทำให้นกมีพลังทำคลิปใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนในครั้งต่อไป สำหรับเพื่อนๆที่รับชมผ่าน YouTube อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ